อย่าไปเอาออกเลยลูกมันบาปมันจะเป็นยังไงก็ลูกของเรา
อืม
แกว่าเลี้ยงไปเถอะหนูก็เลยเอาไว้ตั้งแต่นั้น
จุดเริ่มต้นของความน้อยใจและคิดว่าแม่ไม่รักยังฝังใจพี่หญิงเรื่อยมาจนกระทั่งอายุ 18 ก็ได้เจอแม่อีกครั้งในตอนที่ชีวิตของเธอมืดมนเพราะถูกขืนใจและตั้งครรภ์ลูกคนแรก
คือเหมือนปิดเทอม จะซื้อของเสื้อผ้าอะไรมาให้น้องมาให้หนู
อืม
แต่หนูก็ไม่ได้บอกแกหรอกว่าหนูท้อง
อา
เหมือนกับว่าแกดูเราออกว่าเราท้อง
อืม
ทีนี้แม่บอกว่า ท้องหรือเปล่าเราบอกว่าท้อง
อืม
เก็บไว้นะ อย่าคิดอะไรไม่ดีที่จะไปทำออก เพราะเราไปเล่าให้คนแบบว่าเพื่อนฟังอะไรแบบนี้แล้วพ่อเขาก็กลับมาพอดีทีนี้หนูก็เลยบอกว่าพ่อหญิงท้อง พ่อก็เลยบอกอยากรอคำตอบเนี้ยตั้งนานแล้ว
เขารอพี่เขารอฟังอยู่
ทีนี้เขาก็บอกว่าอย่าไปเอาออกเลยลูกมันบาป มันจะเป็นยังไงก็ลูกของเรา
อืม
แกว่าเลี้ยงไปเถอะ ก็นั่นแหละหนูก็เลย เอาไว้ตั้งแต่นั้น คือแกซื้ออะไรครีมให้เรา
อืม
ทานะลูก ท้องจะได้ไม่แตก
อ๋อ
แกก็ พาไปซื้อผ้าอ้อมอะไรแบบนี้แกพาหนูไปซื้อเครื่องซักผ้า
อ๋อ
แกบอกว่าเวลานั้นน่ะเราอะซักผ้าไม่เป็นหรอก ให้พ่อปั่นให้ ทำให้ แล้วแกก็กลับหนูก็ไปส่งที่สถานีรถไฟ คือกลับตอนนั้นเราก็ ก็แค่นี้เหรอ ความรู้สึกแบบ ดีใจตรงที่ว่าแกซื้อให้ แต่แกเวลาอยู่กับเราไม่นานแกก็กลับแล้ว
แล้วได้คุยอะไรถึงความรู้สึกกันไหมว่าโอ๊ยคิดถึงนะรักนะอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่มีค่ะมีแต่แกบอกว่าดูน้องด้วยนะ
อืม ความรู้สึกเราก็คือปักใจแล้วก็เชื่อไปแค่ว่าแม่ห่วงและรักแค่น้องอะไรเงี้ยหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ครั้งนั้นก็ได้เจอกันแค่นี้
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ